เลยนะ
แต่เวลาลงมาก็ต้อง
นี่ทาง ขึ้นเขาดงคะสิริ ที่ บำเพ็ญ ทุกรกิริยา ขึ้นไปก็ประมาณ ครึ่งกิโล ทางก็ สบายสบาย
ไม่เหมือนเมื่อวานนะ
ไม่ได้ไปที่ ไม่ได้ <coughs> ลำบาก วิถีชีวิต ความอยู่ ในครั้งก่อนก็จะ คงไม่เปลี่ยน สักเท่าไหร่ มี วิถีชีวิตของแพะของแกะ ก่อนก็ องค์ก็ได้ ฉันข้าว จากคนเลี้ยงแกะ มาบำเพ็ญทุกรกิริยา อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่
अरे यार अपने ऑटो पे हम कितने बजे पहुंचते देखो पहले आप, तभी बात करो। नीचे उतरे हैं।
วิถีชีวิต วิถีชีวิต ดี การ
तो हम क्या करें यार, तुमने लगाया तो पार्किंग में 50 रुपए।
การ เส้นทาง
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ไม่มีบันไดก็
มันยังนอนเศร้าๆเลย เด้อ นอนเที่ยวเลย
เดินทาง ไปเรื่อยๆ
जात नहीं है तनी चढ़ दिया तो रुके नहीं। लगल पहले पूछब कि तू सीनियर है कि जूनियर है? हाँ, जूनियर।
นู่นที่เราจะขึ้นไป <coughs> ขาวๆ ก็มีหลวงพ่อ ได้ มาทดสอบ เป็นสสหรือสว <laughs> ที่เราจะขึ้นไปโน่นน่ะ ขาวๆข้างบน ข้างบน บำเพ็ญ ทุกรกิริยา ของ พระโพธิสัตว์ มี ความ สวยงาม บรรยากาศทุกวันนี้เขาก็ทำ ทางขึ้นไป ดี สบาย
อาจารย์ อมแก้ คอแห้ง2 เม็ด
พอละ ก็มีลิง ลิงข้าง ลิงข้าง
ไอ้นี่มาตูม
มาแล้วเห็นหลวงพ่อ เปิด <laughs> มาขอ
อบอุ่นอบอุ่น
ชอบกินขนม
เขาอยู่อบอุ่นนะ
ลูกน้อยลูกน้อยน่ารัก
มา
น้อยน่ารัก กินขนม กินขนม
เก่ง สปีกฮินดี
ตัวน้อยก็ชอบเล่น เป็นลานเล่นดนตรี วิ่งเล่น
<laughs> ไอตัวเล็กเยอะเลย
ตัวเล็ก ชอบเล่น เล่นบน เขา ลิงก็ คุ้นเคย
ข้างหน้าดำ
กำลังกินนมเลยตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็ก
เล่นอะไรก็อยากเชื่อ เล่นแต่ก็อยาก
โอ้โหลูกเยอะเลย เอานมมาให้มันกิน ชอบกินขนม ตัวเล็ก หาเหาให้กัน หา หาเหา หาเหาให้กัน
50 บาท 20 แพ็กเกจ 50 บาท
หาเหา
ลิงคำบนนะ
ลิงทำบุญลิงทำบุญ ตอน ทิ้งแดดเฉยเลย ตัวน้อย
ซื้อมึงเจ้าเดียวแล้วเสร็จแล้ว
ตัวน้อยกำลังเล่น กำลังเล่น กำลังเล่น กำลังเล่นกำลังเล่น กำลังเล่นกำลังเล่น อ๋อแกนด้วนเลยเนี่ย เด็ดไอ้ด้วนเลย เด็ดไอ้ด้วน เด็ดไอ้ด้วน
10 रुपये ดอกไม้10 रुपये ดอกไม้ดอกไม้10 रुपये ดอกไม้
เด็ดดอกไม้ ดูมันนอนดิ หลับเฉยเลย นอนเท่เลย ดูท่านอน ท่านอน
เออ
ท่านอน
चल
อ่า
อาจารย์ flower ดอกไม้อาจารย์ อาจารย์ flower
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ กิริยา
จานทำไง ข้างบนนี่
ข้างบนน่ะ
पूर्ण डोंगर नाही येत ना?
โอเค
पूर्ण डोंगर नाही येत.
เป็น กิริยา
आता पहिले खाली.
ทุกรกิริยาเป็นที่ เล็กๆ เอา ทยอยเข้าไป เพราะว่าทำเล็กๆ เข้าไปเยอะไม่ได้หายใจไม่ออก ทำที่ เป็นทุกรกิริยา ในสมัยก่อนพระองค์ก็ได้มา ทรมานร่างกาย ที่ บริเวณนี้ แต่ว่า ถ้ำนี้ก็คงไม่ได้เป็นถ้ำนั่นนะครับแต่ว่าเขาก็ทำ ปิดไว้ปกติก็จะเป็น ที่ผาเป็นเขาเล็กๆเป็น อันนี้เขาทำปิดไว้เฉยๆ ที่บำเพ็ญ ทุกรกิริยาของพระโพธิสัตว์ มีท่าน อัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัตติยะ หานามะอาจชิ ได้มาคอยลุ้นคอยเชียร์ ได้มาเฝ้าติดตามก็พระองค์ได้ กั้นลมหายใจอัสสะปัสสะ ได้อดอาหาร แล้วก็ทำทุกอย่างไม่สามารถที่จะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เราจึงได้ มีอุปมา3ข้อคือ มี เหมือนกับดอกไม้ที่ มันชุ่มด้วยยาง ไม่สามารถที่จะ บรรลุเป้าหมายได้ นี่ก็เป็นถ้ำ ที่ องค์ได้ มาบำเพ็ญ ทุกรกิริยาของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเป็นพระโพธิสัตว์ ทรมานร่างกาย นั้นเราได้มาเห็นได้เข้าใจมาบูชาสักการะก็เป็นบุญ